เอาตรงๆกันเลยก็คือจะเผชิญหน้ากับชีอะห์ยังไง แล้วก็จะเอาข้อมูลของชีอะห์ที่ ที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับ เกี่ยวกับชีอะห์ว่าให้ชาวบ้านได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวชีอะห์เป็นยังไงกันแน่ เนื้อเรื่องเนื้อแท้แล้วก็ลับหลังเป็นยังไง ฉากหน้าฉากหลัง เป็นยังไง อะไรที่เก็บอะไรที่ซ่อนเร้นอะไรที่เขานำเสนอนำเสนอต่อสังคมนะครับ ดังนั้นสิ่งที่สิ่งที่เราอยากจะคุยที่เรามาประชุมกันวันนี้คือเราจะจะทำยังไงให้ ข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงข้อคลุมเครือต่างๆเกี่ยวกับชีอะห์เนี่ยให้สังคมได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ชีอะห์เนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับอิสลามหรือไม่อย่างไร เพราะที่ผ่านมาทุกวันนี้เอามาตั้งแต่สิบปีที่แล้วยี่สิบปีจนถึงทุกวันนี้ชาวบ้านชาวช่องก็ยังยังคงคลุมเครือ ยังไม่ชัดเจนว่าตกลงชีอะห์เนี่ยเป็นมัซฮับหนึ่งหรือว่าเป็นศาสนาหนึ่งหรือว่าเป็นแนวความคิดหนึ่งในอิสลามหรืออย่างไร ดังนั้น เราประชุมกันวันนี้เราอยากให้นักวิชาการนักวิชาการซุนนะห์นักวิชาการ สายอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ทุกทุกระดับนะครับมามาร่วมกันแสดงจุดยืนแสดงความ มุมมองว่าตกลง อิสลามมองชีอะห์ ในระดับไหนชีอะห์ในประเทศไทยนะครับจากข้อมูลจากข้อมูลที่ที่นำโดยข่าวสำนักข่าวของชีอะห์เองนะครับเขาบอกว่า ชีอะห์ ในในในแถบเอเชียเนี่ยประเทศไทยมีการเติบโตเร็วที่สุด นะครับ ล่าสุดข้อมูลชีอะห์ในประเทศไทยตอนนี้นะครับมีอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าคน แล้วก็ในแถบเอเชียอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ แถบเพื่อนบ้านประเทศไทยประเทศไทยเนี่ยเป็นเป็นประเทศที่ ชีอะห์เติบโตเร็วสุดนะครับมีการมีการเปิดมหาลัยเปิดโรงเรียน เปิดเป็นมูลนิธิอะไรต่างๆคือจริงๆแล้วนะครับถ้าพูดกันจากจากที่ผมค้นคว้ามาผมทำเรื่องนี้มาเนี่ยครับจริงๆชีอะห์ไม่ได้แข็งแรงเลย ชีอะห์ไม่ได้แข็งแรงเลยแต่ตรงกันข้ามพวกเรานี่แหละครับที่อ่อนแอ อ่อนแอจริงๆอ่อนแอถึงขั้นที่ว่าหนึ่งอ่อนแอเพราะมเพราะ ถ้าจะบอกว่าหมิ่นประมาทก็เป็นได้ประมาทคิดว่า ไม่อาชีอะห์ไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยสอง การมองในลักษณะที่มองว่าชีอะห์เนี่ย เป็นมิตร เป็นมิตร คือไปตกหลุม ประวัติศาสตร์ของเราเนี่ย ถูกหลอกมาก็ หลายต่อหลายปี อุลามะรุ่นต่อรุ่นหลายหลายคนออกมาว่าอ่ะถูก ถูกอะไรถูก หลักการตะกียะห์ของชีอะห์เนี่ยมาบังมาแสดง ข้อเท็จให้ให้ให้เข้าใจว่า เป็นมิตรกันนะ อะไรแบบนี้ก็เลยทำให้การเติบโตของชีอะห์ค่อนข้างจะจะคล่องขึ้น จะสะดวกมากเราเปิดประตูให้กับเขามามานาน นะครับเพราะความที่เราเองนี่แหละครับที่อ่อนแอ เพราะความที่เรามองว่าเขาไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเรา เพราะความที่เราเข้าใจว่าเขาคือ แนวคิดหนึ่ง ที่อยู่ในหลักการอิสลามมีชาติมีกะลิมะห์เหมือนกันมีหลักการอิสลามเหมือนกันมีรุกนเหมือนกันเราก็เลยประมาทไป ซึ่งทำให้การเติบโตในในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะเร็ว
ครับ ครับ
ครับผม ถึงความร้ายแรงของชีอะห์นะครับทุกวันนี้ เราใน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 ประเทศไทยอาจจะยังไม่รู้สึกถึงถึงถึงภัยอันตรายแต่ถ้าเรามองในในในระดับ ระดับชาติต่างระดับโลกต่างประเทศเนี่ย ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น คนที่อยู่เบื้องหลัง คนที่คนที่อยู่เบื้องหลังปัญหาต่างๆที่ขึ้นไม่ว่าจะจะเป็นที่ซีเรียที่อิรักที่ ที่บาห์เรนหรือกระทั่งล่าสุดตอนนี้ที่คูเวต ปัญหาเหล่านี้ทุกคนก็
ครับ
ต้นตอก็คือชีอะห์ทั้งสิ้น
ครับอาจารย์กำลังจะบอกว่าชีอะห์ในไทยเนี่ยมีวางแผนอันแยบยลที่จะเข้ามาลุกคืบแล้วก็ดึงมวลชนไปใช่ไหมฮะ
ก็เป็นเป็นแผนเลยครับเพราะหลังจากที่แถบตะวันออกกลางเนี่ยรู้ถึงภัยชีอะห์ในขณะเดียวกันทางทางแถบเอเชียบ้านเราเนี่ยไม่รู้ถึงพิษภัยตรงนี้นะครับก็เลยเป็นเป็นเป้าหมายหลักเป็นเป้าหมายหลักของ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 ชีอะห์ที่ที่มองว่าเอเชีย
อืม
เป็นเป็นเป็นอาณาเขตที่พวกเขาสามารถเติบโตได้ครับผม
ครับ
ครับ
ที่มาประชุมวันนี้ก็เป็นการประชุมเพื่อหา แนวทางในการ ทำให้สังคม มุสลิมเนี่ยเข้าใจมากขึ้นว่าสหภาพชีอะห์ตกลงแล้วเนี่ยคือมุสลิมหรือเปล่า นะฮะเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยชีอะห์ได้มาแอบอิงว่าเป็นมุสลิมทั้งที่เนื้อแท้จริงๆตามฟัตวาอุลามะทุกยุคทุกสมัยเนี่ยก็ฟันธงชัดเจนนะครับว่าบริบทของชีอะห์ความเชื่อความศรัทธานั้น แตกต่างจากอิสลามโดยสิ้นเชิง นะแล้วก็แผนการที่ชีอะห์กำลังรุกคืบในการที่จะเข้ามาทำให้มุสลิมสิ้นอะกีดะห์นั้นก็ถือว่าอันตรายอย่างยิ่งโดยเฉพาะกรณีล่าสุด ที่มีการจับจ้วงและก็ดูหมิ่นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากคลิปของนายซัยยิด สุไลมานเองนะครับที่พูดหยามเหยียบท่านนบีหลายๆท่านไม่ใช่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนเดียวนะ ว่าเมื่อมีชีอะห์แล้วไม่จำเป็นต้องมีนบีนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนะครับนี่คือความชั่วร้ายอย่างหนึ่งที่ชีอะห์เนี่ยพยายามที่จะกลืนกินและพยายามที่บิดเบือนหลักการอิสลามซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย เวลาที่มีต่างศาสนิกอื่น มาทำการลบหลู่เหยียดหยามนบีของเราเนี่ยเรามักจะออกมาประท้วง หรือไม่เห็นด้วยหรือประณามคนคนนั้นนะครับหรือหาวิธีการต่างๆต่อสู้กับคนที่มากระทำการหยามเหยียดท่านนบีในขณะนี้เนี่ยซัยยิดซัยยิดสุไลมานแกนนำชีอะห์ในเมืองไทยเนี่ยออกมานะครับดูหมิ่นเหยียดหยามท่านนบีลบหลู่ตำแหน่งของท่านนบีแล้วเรามุสลิมจะอยู่ได้หรือครับณวันนี้เนี่ยผมเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนมุสลิมทั่วประเทศนะครับลุกขึ้นมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับบริบทเนื้อแท้ของชีอะห์จริงจังๆสักทีว่าตกลงแล้วชีอะห์คือมุสลิมหรือศัตรูมุสลิมกันแน่นะครับหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการให้ข้อมูลข่าวสาร หลักความเชื่อเกี่ยวกับอะกีดะห์ชีอะห์เนี่ยให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบมากขึ้นนะครับแล้วก็พยายามที่จะให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืององค์กรนำ ผู้นำสังคมในเมืองไทยเนี่ยนะครับได้มีจุดยืนที่ชัดเจนเกี่ยวกับชีอะห์อีกทีนึงโดยเฉพาะเรื่องของความรู้องค์ความรู้เกี่ยวกับชีอะห์เนี่ยปรากฏว่าประชาชนมุสลิมเองเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องชีอะห์เนี่ยมากเท่าที่ควร หลังจากนี้เนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะมีการบรรจุเรื่องความรู้ของชีอะห์เนี่ยให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับทราบอย่างทั่วถึงไม่ว่าจะเป็นมัสยิดโรงเรียนหรือทุกที่นะครับ